นี่เลยพี่ชายของเรา 5รสเนี่ย มันคือรสอะไรบ้างอะคะ
ครบเลย
ตอนนี้กำลังเดินไปคาเฟ่ Hi สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ One Day Vlog with หนูจี๊ดเนาะแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของเราอีกครั้งหนึ่ง วันนี้นะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเที่ยวในกรุงเทพกันค่ะ ซึ่งสถานที่ที่เราเลือกมาในวันนี้เนี่ยก็คือบ้านศิลปินคลองบางหลวงอยู่ตรงฝั่งธน ซึ่งเขาก็ยังไม่เคยไปเหมือนกันจะไปกับทุกคนเป็นครั้งแรก ซึ่งเท่าที่เขาไปส่องมาเนี่ยทุกคนมันก็มีกิจกรรมให้ทำหลายอย่างเลยเนาะแบบเหมือนข้างในน่าจะมีคาเฟ่ด้วย แล้วก็สามารถแบบร้อยลูกปัดนั่งวาดรูปทำอะไรต่างๆได้นะคะ ซึ่งคนที่จะพาเราไปวันนี้ก็คือ นี่เลยพี่ชายของเรา CEO
สวัสดีครับบะหมี่ครับ
<laughs> ถ้างั้นเราก็ไปกันเลย อ๋อเออพี่หมีมันคือซอยนั้นแหละ ซอยที่พี่หมีจะเลี้ยวทีแรกอะ
อ๋อเหรอ
โอเคทุกคนหลังจากวนเข้ามาในซอย แล้วเราก็ค้นพบว่ามันไม่มีที่จอดรถ เดี๋ยวเราจะต้องวนไปตรง
คูหาสวรรค์
เราจะต้องวนไปที่วัดคูหาสวรรค์เพื่อไปจอดรถตรงนั้น แล้วค่อยเดินเข้าไปที่บ้านศิลปิน อะไรทุกคนแล้วมันวนไกลมาก อันนี้ใช่ไหม ก็ดูน่ากินนะ เย็น อันนี้ก็จะเป็น list รายการทั้งหมดที่เราสามารถทำได้นะ ดูดิทุกคนมีเยอะมาก เอาวันนี้มายื่นให้สตาฟ ก็เดี๋ยวเราจะเอาลูกปัดใส่เข้าไปใน อันนี้ ประเด็นก็คือเขาไม่รู้ว่ามันควรจะเริ่มจากอะไร มีไก่อยู่ข้างๆเขาด้วย มันเป็นแบบยางยืด ตอนแรกนึกว่ามันจะใส่หัวไม่ได้ แต่ว่าได้ น่ารักมากเลย <laughs> น่ารักมาก ต่อไปเดี๋ยวจะไปกินข้าวกัน เพราะว่าตอนนี้หิวมาก แล้วก็ร้อนมาก ก็ถ้าสมมติว่าใครสนใจมาทำเวิร์กช็อปอะไรอย่างนี้เนาะ ก็สามารถมาได้เขาเปิดทุกวัน แล้วก็ถ้าเอารถมาก็อย่าลืมไปเข้าทางราชพฤกษ์ แล้วก็จอดตรงวัดคูหาสวรรค์ เหมือนวัดกำแพงก็น่าจะจอดได้ แต่วัดคูหาสวรรค์น่าจะใกล้กว่า ก็หรือถ้าสมมติว่าแบบใครไม่ได้เอารถมาก็นั่ง MRT มาลงท่าพระแล้วก็ต่อวินน่าจะได้เหมือนกัน กลับมาอยู่บนรถแล้วทุกคน ค้นพบว่าร้อน <laughs> พี่เขาบอกมันไม่ค่อยร้อนแต่เขาร้อนมาก ก็ตอนนี้เรากำลังจะไปกินร้านอาหารที่ชื่อว่า Butcher Factory ใช่ไหม พี่หมีเคยไปกินมาแล้ว แล้วพี่หมีก็บอกว่ามันอร่อย ก็ได้ไปลองกันในวันนี้ ถึงแล้วทุกคน นี่คือร้านที่เราจะมากินกันวันนี้นะคะ น้องหอมมาก น่ากินอ่ะ ฟินสุดๆ หอมมากอ่ะ ข้าวผัดมันอร่อย
อืม
ใช่ไหม กินข้าวเสร็จแล้วทุกคนอร่อยมาก เป็นแบบข้าวผัดมันเนื้อที่ดี ไปคาเฟ่กัน อยู่แถวๆนี้แหละ ไม่ไกลมาก เจริญกรุง เป็นแบบคาเฟ่ชาไทย ที่เพิ่งเปิดใหม่ มันเพิ่งเปิดปะมันเพิ่งเปิดปะ
เพิ่งเปิด หรือเปล่าไม่แน่ใจ
<laughs> เปิดไม่นานอ่ะ
แต่ว่ามันแบบน่ากินอะ
มันดูแบบเป็น
มันมีเมนูชาไทยแบบ แปลกๆหน่อยอะ ไม่ได้แบบเป็นแค่
เหมือนแค่น้ำโง่ๆ
กินชาไทยธรรมดา
ก็จริง โชคดีที่วันนี้แบบท้องฟ้าสดใส ไหนๆแล้วก็เดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีการไปร้านสักหน่อยนะคะ ร้านมันจะอยู่แถวๆวัดไตรมิตรเนาะ สามารถนั่ง MRT มาลงตรงสถานีหัวลำโพงได้ แต่คิดว่ามันน่าจะต้องแบบต่อแท็กซี่หรืออะไรอย่างเงี้ยมาอีกนิดนึง
เดินได้อยู่นะแต่ว่า
เดินได้หรอ มันไกลอยู่นะ
อาจจะประมาณสักแบบ400-500 เมตรอะไรเงี้ยแต่ก็พอเดินได้ แต่ถ้าเอาสะดวกก็อาจจะนั่งต่อมอไซค์อะไรก็ได้แต่จริงๆก็ไม่ได้ไกลมากถ้าเดินจากหัวลำโพง
แต่นี่ว่าแบบปกติเวลามาก็สามารถแบบผ่านแท็กซี่กับเพื่อนอะไรเงี้ย ถ้าไม่ได้มาคนเดียวอะไรเงี้ยก็ได้อยู่
อืม
ก็สามารถขับรถมาได้เพราะว่าร้านมีที่จอดใช่ไหม เอ้ยร้านไม่มีที่จอด
ไม่มีที่จอดแต่ว่ามันจะมีแบบตึกจอดรถแถวๆนั้นแถวๆแบบ วัดไตรมิตรอะไรเงี้ยมันก็จะมีตึกหลายตึกที่จอดได้
จริงๆจอดในวัดไตรมิตรก็ได้แต่ว่าคนอาจจะเยอะ
อืม
ก็อาจจะแบบไม่ค่อยสะดวก ซึ่งสำหรับใครที่ขับรถนะคะ เราก็มีตัวช่วยมาแนะนำในวันนี้ <laughs> นี่เลย 2 ตัวนำเสนอ อันนี้ก่อนละกันเป็นมะขาม5รสนะคะ จาก Jeedjard แล้วก็นี้ น้องสินค้าใหม่ล่าสุดของเราบ๊วยอบบ๊วย ซึ่งเป็นตอนนี้เป็นแบบตัวโปรดของเขาแล้ว ตอนนี้เป็นตัวที่เขาชอบมากที่สุด ชอบตัวไหนมากกว่า
ชอบ มะขามห้ารส
ใช่
เพราะว่ามันแบบ
อ่ะ
มีความแบบลูกอมลูกอมหน่อยอะไรเงี้ย
ทำไมมีทุกรส อ๋อ เออใช่มันจะเป็นเม็ดเคลือบ
เออแต่จริงแต่บวยบวยก็ชอบตรงที่มันมีความ เปรี้ยวๆด้วยเปรี้ยวๆหวานๆเคี้ยวหนึบหน่อยอะไรเงี้ยจริงก็ชอบทั้งสองตัวนะ
อ่ะ มาไขข้อข้องใจกันดีกว่า คือมีคนสงสัยมากว่า 5รสเนี่ย มันคือรสอะไรบ้างนะคะ ซึ่งไม่ว่าทุกคนจะพยายามนับกันยังไงเนี่ย ก็น่าจะนับได้แค่เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ด แล้วคุณมีคำตอบไหมครับว่าอีกรสหนึ่งคือรสอะไร
รสที่ห้า มันคงไม่ใช่รสจืดรสขมแน่นอนครับมันก็รสเดียวที่จะเหลืออยู่ได้ก็ต้องเป็นรสอร่อยนั่นเอง เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดแล้วรวมกันเป็นรสที่ห้าพอดีอร่อยครบรสเลยมะขามห้ารสของเรา
เออมันก็แบบมีกิมมิคว่ามีที่มาของคำว่าแบบ5รสนะทุกคน ซึ่งขออนุญาตแกะกินก่อนเพราะว่า นี่คือตัวโปรด รสติดพอดี
นี้มะขามห้ารสมันก็จะเป็น เม็ดเม็ด
เม็ดเคลือบ
เหมือนลูกอมเป็นเม็ดเคลือบนะ อือหือเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดอร่อย ครบเลย
ครบเลยอ่ะมาดูของเราบ้าง อันนี้นะคะเป็นบ๊วยอบบ๊วยทุกคนเห็นไหมว่าเม็ดมันจะแบบใหญ่ มาก ซึ่งแบบเคี้ยวหนุบนุ่มอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันจะเป็นบ๊วยที่คลุกด้วยผงบ๊วยอีกที
อันนี้อร่อยจริง
อืม
อร่อยอร่อย
อะไรนะ
คือเวลาขับรถถ้าสมมติแบบเรานั่งไปขับบางทีเรา สมมติไปทำงานตื่นเช้าง่วงหรือไปเที่ยวตื่นแต่เช้าอะไรอย่างเงี้ยเราง่วง เราก็ต้องมีตัวช่วยเล็กน้อย
อืม อย่างตอนบ่ายๆอย่างเงี้ยมันก็ชอบง่วงนะ
ซึ่ง Jeedjard ของเราก็ถือว่าเป็นตัวช่วยที่ดีโดยเฉพาะตัวใหม่นี่ บวยอบบวยนี่ เพราะว่ามันจะมีความแบบเปรี้ยว
อืม
กินเข้าไปก็คือ ตาตื่น
แล้วแบบน้ำลายมันจะแบบแตกซ่านเพราะมันเปรี้ยวแบบ
อือหือขนาดนั้น
กินบ้างมาค่ะห้ารส อืม
กินแล้วแบบ เปรี้ยวอ่ะ หรือจะง่วงจะง่วงมันก็จะแบบ
ก็สำหรับเขา
เปรี้ยว
คือเขาว่ากินเปรี้ยวมากก็เลยกินอันเนี้ยแล้วแบบ
อืม
อาจจะไม่ได้เปรี้ยวขนาดนั้นแต่มันก็เปรี้ยวประมาณหนึ่งแล้วอะ ซึ่งสำหรับคนที่แบบ กินเปรี้ยวได้น้อยกินแล้วจะเปรี้ยวมาก
อืม สำหรับใครที่ อยากได้ตัวช่วย แบบนี้เหมือนเราก็สามารถไปซื้อได้เลยที่ 7-Eleven
อืม
หรือ ออนไลน์ก็มีเนาะทาง Shopee Lazada
เดี๋ยวเขาจะแปะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ให้ใน description box นะคะเผื่อใครสนใจ ซึ่งเราก็แบบมีคนลดอะไรต่างๆด้วย
ก็ไปกดติดตามได้
เฮ้ยไม่ได้กินมะขามห้ารสนานแล้วมันอร่อยหลังๆกินแต่บ๊วยบ๊วย
อืมอร่อยไหมบอย
คือตอนเด็กๆอ่ะกินแล้วมันรู้สึกว่ามันเผ็ดแต่พอโตมาแล้วมันแบบมันไม่ได้เผ็ดขนาดแล้ว
พอดีแล้ว อืม
เป็นแบบความเผ็ดที่ทนได้ตอนเด็กกินแล้วเผ็ดมาก แวะไปจอดรถมาแล้วทุกคน ตอนนี้กำลังเดินไปคาเฟ่แล้วก็ นี่มันจะผ่านวัดไตรมิตรก่อน สวยงาม เดี๋ยวให้ดู
ไม่มีหรอกมั้ง
เอาอันเนี้ยค่ะ On Cloud
On Cloud เหรอ มี Thai Tea Dirty ด้วยโปรไทยมิ
กินไหมล่ะ
อ๋อมันเป็นกาแฟเหรอ
อืม อุ้ยน้องดูแบบ ผงผงคือบิสคอฟใช่ปะ เหนื่อยมากทุกคน แค่ไปไม่กี่ที่ก็คือเหนื่อยแหละ <laughs> เป็นไงกันบ้างคะ พาไปมาตั้งหลายที่ใช่ไหม ไปไหนกันมาบ้างเมื่อเช้าไปบ้านศิลปิน แล้วก็ไปกินข้าว แล้วก็ไปคาเฟ่กันมา หวังว่าทุกคนจะชอบเนาะ เขาแบบชอบทุกที่ที่ไปเหมือนกัน <laughs> สำหรับใครนะคะที่สนใจสั่งซื้อสินค้าของ Jeedjard นะคะ สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ Shopee เลย แค่ search ว่า Jeedjard ก็จะเจอเลย แล้วก็เขามีส่วนลดพิเศษมาฝากเพื่อนๆทุกคนที่ดูคลิปนี้ด้วยนะคะ สามารถใส่โค้ดส่วนลด JEED VLOG ได้ที่ช่องส่วนลดร้านค้าเลย ก็จะได้ลดส่วนลดพิเศษ 20% อย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง2ทีนะคะ จะได้รับข่าวสารของเราอย่างเต็มที่ งั้นไว้เจอกันคลิปหน้า คอยดูกันว่าเขาจะพาทุกคนไปไหนบ้าง บ๊ายบาย พี่หมีบ๊ายบาย